สุขใดไหนเล่าเท่าสุขที่เรา ได้ลงมือทำ ก็สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้ก็ได้ มาอยู่ที่โคกหนองนาของเรานะครับ หรือ ไร่ทรัพย์สมสุข พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ได้ยินเสียงนกเสียงกา นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ยัง อากาศ ยังมีความหนาวอยู่ ทำให้ ปีนี้ผลไม้นะครับ อย่างเช่นมะม่วงไม่ว่า ผลไม้อื่นๆนะครับ ก็ ออกดอกออกผล ได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะพร้าวหรือว่า ออกจันทร์ออกดอกนะครับ แล้วก็ ขนุนนะครับ นี่ดูต้นนี้นะครับ อื้อหือ นี่ <laughs> โอ้โห โอ้โห ห้าลูกนะครับ กองกันอยู่แบบ อื้อหือ คือมันดกมากอะครับ เนี่ยครับ ดู นู่น บนยอดก็ยังมีเลยนะครับ ที่สูงสูงนั่นแหละ โอ้โห เป็นขนุนพันธุ์ทองประเสริฐนะครับ ต้นนี้ ลำต้นค่อนข้างจะเรียวสูงมาก เพราะว่าน่าจะ ต้นไม้ปลูกใกล้กันหรือเปล่า มันงำมันก็เลย สูงขึ้นไป นี่ก็จะเป็น ส้มโอ ทับทิมยังยังไม่ได้ออกผลออกลูกครับ มะม่วงปีนี้ น่าจะได้ ผลผลิตดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วไม่ไม่มีเลย ไม่ออกดอกออกผลให้เต็มที่เลย มาปีนี้นี่เต็มที่เลยครับ ทั้งขนุนทั้ง มะม่วง นี่ ต้นนี้ก็ได้เก็บไป ชิมรสชาติแล้วครับ อร่อย หอมหวานครับเป็นทองประเสริฐเหมือนกัน เนื้อนี่ หวานมากครับเนื้อหวาน เนื้อดีสีเหลืองเนื้อเยอะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น ลำไย ลำไยก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่ ออกดอกแล้ว นี่ ต้นเล็กๆมะม่วงแก้วขมิ้น ติดผลติด ดอกติดผลแล้วได้ชื่นชมแล้ว เข้ามาบรรยากาศ ข้างในเมื่อไร ก็มีความสุขนะครับมีความสุขที่ เราได้ลงมือทำได้ ได้สร้างนะครับนี่นี่ ติด ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ น่าจะต้องเด็ดเด็ดออกบ้างนะครับถ้าลูกไม่สมบูรณ์เราก็เลือกไว้เฉพาะต้นสมบูรณ์ ต้นนี้ ยังไม่ได้ชิมเอา น่าจะเป็นการปลูกปลูก เมล็ดนะครับนี่ ขนุนต้นนี้นะครับแต่ต้นนี้น่าจะเป็น สายพันธุ์ ส่วนมากผมจะ ปลูก พันธุ์ทองประเสริฐนะครับ เพราะว่าทองประเสริฐนี่เนื้อเขา ดีเหลือง หวานอร่อยนะครับเนื้อเยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับก็กำลังออกจันทร์ชุดนี้ออกดี จันทร์มีแต่ แบบอวบๆใหญ่ๆนะครับน่าจะได้ ผลผลิตบ้างนะครับปีนี้ ถ้าฝน ตกดี ปีที่แล้วแรงมาก แรงจน แห้ง เหี่ยวหมดเลยต้นมะพร้าวนะครับ นี่นะครับติด ดก เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ คืออะไร นะครับตามมาดูครับตามมาดูตามมาดูก่อน ตามมาดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ ต้นนี้นะครับ อยู่ข้างในอีกนะครับ ช้างเผือกอยู่ใน ป่าละเมาะ <laughs> นี่นี่เลยคือ ไฮไลท์เลย เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ท่านว่า ดูเครือ ดูแต่ละหวีโอ้โห มันมันใหญ่มากครับมันใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆครับ ดูครับ ประมาณ สิบกว่าหวี นี่นะครับเดี๋ยวจะขยาย พันธุ์ไว้ซึ่ง ได้แบ่งปันกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆต่อไปนะครับนี่ จันนี่มีแต่อวบๆใหญ่ๆเลย เนื่องจากว่าปีนี้ได้ระบบน้ำแล้วนะครับคงจะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีครับ